วันนี้พรรคประชาชนมีประชุมสสนัดพิเศษนะคะ วาระก็คือช่วยคนอื่นตั้งรัฐบาล วันนี้เรายังไม่มีมติใดๆนะคะ แต่คิดว่ามันคงมีหลายๆคำถามที่ค้างคาใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนทำไมต้องเลือกพรรคเพื่อไทยทำไมต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยไม่เลือกได้ไหมทำไมไม่เรียกร้องให้ยุบสภาทำไมไม่ร่วมรัฐบาลไม่กลัวโดนหลอกหรอแล้วเรื่องสุชาติจะเอายังไง เริ่มต้นแบบนี้นะคะ คือตอนนี้เราไม่มีรัฐบาลตัวจริง เพราะว่าคุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญสอย อำนาจก็เลยกลับมาอยู่ที่สภา ต้องมีการฟอร์มรัฐบาลใหม่ เลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ คำถามแรกก็คืออะไรดีที่สุดสำหรับประเทศไทยตอนนี้ ปัญหาใหญ่ๆในประเทศตอนนี้มีอะไรบ้าง อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องชายแดนที่ยังแก้ไม่ตก อันดับ2คือเรื่องภาษีทรัมป์อันดับ3คือปัญหาเศรษฐกิจที่เรื้อรัง และทั้ง3ปัญหานี้ต้องการรัฐบาลที่มีความชอบธรรมสูงมาก ในการที่จะมาแก้ไขปัญหา ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราจะสามารถแก้ไขปัญหาชายแดนไทยเขมรได้หรือไม่ ต้องยอมรับกันตรงๆก่อนว่าส่วนหนึ่งที่ปัญหาชายแดนมันลุกลามบานปลาย คนในตระกูลชินวัตรมีส่วนเกี่ยวข้อง ต่อมาเรื่องภาษีทรัมป์และปัญหาเศรษฐกิจ คุณคิดว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่ ส่วนพรรคประชาชนเราไม่มีแคนดิเดตนายกเหลือแล้วค่ะ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกคนเดียวของเราหลุดจากตำแหน่งไปพร้อมกับการยุบพรรคก้าวไกล ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยตอนนี้คือ ยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้เลือกตัวแทนของเขาที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาใหญ่ๆในประเทศ ทุกคนเห็นด้วยไหมว่าควรจะมีการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ให้เร็วที่สุด แล้วเราจะไปถึงการยุบสภาได้อย่างไร หลายคนบอกว่าพรรคประชาชนต้องเรียกร้องให้มีการยุบสภา ขอโทษนะคะ เราเรียกร้องให้มีการยุบสภาตั้งแต่มีคลิปเสียงของคุณแพทองธารหลุดออกมา แต่มันไม่เคยเกิดขึ้น แล้วก็เรียกร้องมาตลอดจนถึงวันนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยอยากจะยุบสภาวันนี้ เราไม่ขวางสนับสนุนเต็มที่ แค่พรรคเพื่อไทยต้องมีความกล้าหาญก็ต้องทูลเกล้าเพื่อขอให้มีการยุบสภา ก็ต้องรอดูว่าในหลวงจะลงพระปรมาภิไธยหรือไม่ซึ่งมันก็ถกเถียงกันมากมายเรื่องข้อกฎหมาย การยุบสภาคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยตอนนี้ แต่ทำยังไงมันถึงจะเกิดขึ้น ดังนั้นมันก็มาสู่ข้อถกเถียงที่ว่าพรรคประชาชนควรจะทำอะไรหรือไม่เพื่อให้เกิดการยุบสภาโดยเร็วที่สุด มันก็เลยมาสู่ข้อถกเถียงที่ว่าเฮ้ยทำไมเราต้องไปเสนอตัวช่วยภูมิใจไทย หรือว่าช่วยพรรคเพื่อไทย ซึ่งไม่ว่าเลือกทางไหนพรรคประชาชนก็โดนด่าเละเทะแน่นอน และพวกเราก็ตระหนักในข้อนี้ดี แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆเหมือนที่หลายๆคนต้องการจะเกิดอะไรขึ้นฉากทัศน์แรกคือพรรคเพื่อไทยกลับไปจัดตั้งรัฐบาลงอนแง่นซึ่งรัฐบาลที่มันเสียงปริ่มน้ำแบบนี้ มันก็ยืนยันแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆจังๆได้เลยเพราะว่าประชุมสภาแป๊บๆเดี๋ยวก็ล่มผ่านกฎหมายอะไรก็ลำบากแม้กระทั่งกฎหมายที่เป็นกฎหมายเรือธงของคุณก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้ข้าราชการก็ใส่เกียร์ว่างเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่มีสมาธิในการทำงานเดี๋ยวต้องมาภาวะพะวงว่าจะต้องมีการเช็คเสียงในสภาเกิดขึ้นฉากทัศน์ที่2ก็คือพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยกลับไปร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลขวดกันขนาดนี้มันจะตั้งรัฐบาลสำเร็จไหมแล้วสมมติว่าสำเร็จท่านอยากจะมีรัฐบาลที่มี2พรรคนี้บริหารประเทศไปอีก2ปีไหมฉากทัศน์ที่3ถ้าไม่มีใครสามารถรวมเสียงได้เลย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาค่ะ และเขาจะมาพร้อมกับอำนาจบางอย่างที่สามารถหลอมรวมภูมิใจไทยกับเพื่อไทยให้เลิกตีกันได้ แต่ท่านจะเอาแบบนี้ไหม และฉากทัศน์ที่ 4 คือการมีนายกคนนอก ซึ่งไม่ได้มาตามแนวทางของประชาธิปไตย มันจะยิ่งทำให้ประเทศเรานิติรัฐนิติธรรมเละเทะไปมากกว่าเดิม ประชาชนหลายท่านอาจจะบอกว่าเอาเลย เอาประยุทธ์กลับมา เอานายกคนนอก ให้ประเทศมันเละเทะไปเลย มันเป็นเกมการเมืองที่สนุกดูแล้วมันสะใจดี แต่ในฐานะนักการเมืองที่เราอยากจะเข้ามาแก้ไขให้ประชาธิปไตยมันกลับมาอยู่ในรูปในรอยของมัน เราไม่สามารถปล่อยที่จะให้เป็นแบบที่ 3 หรือแบบที่ 4 ได้จริงๆอ่ะต่อจากเมื่อกี้ ถ้าพรรคประชาชนอยู่เฉยๆเหมือนที่หลายๆคนต้องการ ก็นั่งสวยๆนะคะ ไม่ต้องโดนด่า ไม่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ คะแนนเสียงไม่ลด แต่ประเทศมันจะลู่เข้าสู่ทางตัน เราไม่สามารถปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นได้ อย่างที่เราบอกคือ 1 เราไม่อยากเห็นรัฐบาลเสียงปิ่มน้ำงอนแง่นที่ไม่สามารถนำส่งอะไรพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ 2 ก็คือถ้าเรากลับมาจับกัน เราก็จะได้หน้าตารัฐบาลแบบเดิมๆ 3 คือถ้าเราอยู่เฉยๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ และข้อ 4 ที่ร้ายแรงมากกว่าคือ นายกคนนอก มันก็เลยนำมาสู่ข้อเสนอของพรรคประชาชนที่ว่าถ้าใครอยากจะได้เสียงโหวต 140 กว่าเสียงจากพวกเรา เรามีข้อแม้ 3 อย่าง 1 คือยุบสภาภายใน 4 เดือน ข้อ 2 ประชามติให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ข้อ 3 เราจะไม่ร่วมรัฐบาลด้วย ใครที่สามารถรับข้อเสนอ 3 ข้อนี้และปฏิบัติตามได้ เรายินดีที่จะยกมือโหวตให้กับแคนดิเดตนายกของพรรคนั้น ซึ่งพูดกันตรงๆ มันก็มีแค่พรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย พอเราประกาศ TOR แล้วก็บอกว่าจะยกมือโหวตให้กับแคนดิเดตนายกของพรรคใดพรรคหนึ่งที่รับข้อเสนอ voter ก็ด่าเราเละ หลายๆคนบอกว่าถ้าโหวตให้พรรคใดพรรคหนึ่งจะไม่เป็นสมาชิกพรรคอีกแล้ว จะไม่เลือกพรรคอีกแล้ว จะไม่สนับสนุนอะไรใดๆพรรคอีกแล้ว ซึ่งพูดจริงๆจากใจนะทุกคน ตัวไอเองเพื่อนสส ไม่ได้มีใครอยากที่จะเลือกทางใดทางหนึ่ง มันลำบากใจทั้งคู่ และแน่นอนไม่ว่าจะยกมือโหวตให้ใคร มันกระทบกับคะแนนเสียงของพรรคประชาชนแน่นอน ถ้าเราคิดถึงคะแนนเสียงคิดถึงตัวเองก่อนนะ เราจะอยู่เฉยๆ เราจะไม่ทำอะไรเลย แต่อย่างที่ไอได้บอกไป ถ้าเราอยู่เฉยๆ มันอาจจะไหลไปสู่ scenario ที่แย่ที่สุดที่มันไม่เป็นไปตามแนวทางของระบอบประชาธิปไตย คือนายกคนนอก ถ้าไม่อยากให้ประเทศไทยถึงทางตัน มันก็ต้องมีคนต้องกลืนเลือด ซึ่งในอดีตเนี่ยมันเคยมีการพยายามสร้างทางตันจนเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นมาแล้ว ซึ่งตอนนี้พวกเรายังไม่ตัดสินใจว่ามันจะไปในทิศทางไหน หลายๆคนบอกว่า โง่ เดี๋ยวก็โดนเขาหลอก เจ็บซ้ำซากไม่รู้จักจำ คือทุกคน เอาจริงๆมันไม่ใช่ว่าพวกเราไม่รู้นะ ว่าไม่ว่าจะเลือกใครมันมีโอกาสที่จะโดนบิดพลิ้วได้เสมอ แต่ถ้าไม่เลือกก็ติดล็อก แน่นอนว่าเราก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ควรจะเลือกตัวเลือกที่มีโอกาสจะรักษาคำพูดมากกว่า และถ้าสุดท้ายเราถูกหักหลัง เพราะดันเป็นคนตรงไปตรงมา ไอคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็จะสามารถตัดสินได้เองว่าคนแบบไหน ที่คุณจะลงคะแนนเลือกเขากลับมาทำงานในฐานะผู้แทนของท่านอีกทำไมถึงไม่ร่วมรัฐบาลให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยจะได้มีโอกาสสร้างผลงาน ข้อแรกนะเราอยากให้เกิดการยุบสภาโดยเร็ว ดังนั้นเมื่อถึงเวลาถ้าเขาไม่ทำตามข้อตกลง เราจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ และด้วยรูปแบบการจัดตั้งรัฐบาลแบบเสียงข้างน้อยเราจะมีอำนาจในการที่จะสอยเขาเมื่อไหร่ก็ได้ให้ออกจากตำแหน่งโดยการโหวตไม่ไว้วางใจ ข้อ 2 คือการร่วมรัฐบาลมันคือการร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันทำไมเราต้องอยากที่จะไปร่วมหัวจมท้ายกับพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย สิ่งเดียวที่เราตั้งตารอคือการเลือกตั้งครั้งหน้า แล้วหลายๆคนก็จะมาค่อนแคะว่าไอ้เนี่ยจะยกมือโหวตให้คุณอนุทินแล้วก็ให้คุณสุชาติมาเป็นรัฐมนตรีหรอ ทุกคนลองคิดดูดีๆนะไม่ว่าพรรคประชาชนจะยกมือโหวตให้พรรคไหนก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งไม่โหวตด้วย ต่อให้เป็นรัฐบาลภูมิใจไทย เป็นรัฐบาลเพื่อไทย รัฐบาลประยุทธ์ รัฐบาลลุงป้อมหรือรัฐบาลนายกคนนอก คนคนนี้ก็จะได้เป็นรัฐมนตรีอยู่ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะอยู่กับผู้ชนะเสมอ และถามว่าไอทำอะไรได้ไหม ก็ตรวจสอบอย่างเข้มข้นในฐานะฝ่ายค้านเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ลดละ ถ้าคำถามของท่านคือทำยังไงให้คนแบบนี้ไม่ได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีอีก คำตอบง่ายมากค่ะ เลือกพรรคประชาชนให้ถล่มทลาย และรอบหน้าให้เราจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากให้คิดนะคะพรรคประชาชนเนี่ยโดนแปะป้ายมาตลอดว่าเราไม่มีเพื่อนเพราะ112ทั้งที่นโยบายนี้ไม่ใช่นโยบายหลักของเราด้วยซ้ำแต่ถูกหยิบยกขึ้นมาเพื่ออ้างเพื่อขวางให้เราไม่สามารถที่เข้าสู่อำนาจได้ ซึ่งวันนี้ทุกคนได้เห็นหรือยังว่ามันเป็นแค่ข้ออ้าง เราไม่เคยเสนอเรื่องนี้ในการจัดตั้งรัฐบาล แต่เขาแค่หาทางขวางพวกเราแค่นั้นเอง
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ